สวัสดีครับกลับมาพบกับอูรีวิวครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้าตัว เครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เป็นรุ่นแบบดริปกาแฟนะครับ อันนี้ก็ของทางแบรนด์ Verasu นะครับ รุ่น BOUNO Grind and Brew นั่นเองนะครับ ก็คือรุ่นที่มันสามารถใส่ทั้งเครื่องที่เป็นแบบ บดไปแล้วหรือเป็นเมล็ดไปแล้วทำไมผมถึงเลือกรุ่นนี้แล้วทำไมต้องใช้รุ่นนี้ด้วยวันนี้อะครับ ผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ หลังจากที่ผมเคยรีวิวไอ้ตัว เครื่องชงกาแฟไปแล้วก่อนหน้านี้ครับเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ ว่าผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นคนกินกาแฟครับเพื่อนๆก็ควรต้องมีเครื่องชงกาแฟ แต่ปัญหาก็คือว่าเครื่องชงกาแฟควรจะเป็นเครื่องแบบไหนยังไงดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโจทย์ของผมก็คือว่าอยากหาอะไรที่มันง่ายๆครับทีแรกผมก็จะไปเป็นแบบเครื่องที่เป็นแบบ เพสที่มีแรงดันบาร์เยอะเหมือนพวกคาเฟ่ไม่ว่าจะข้างทางหรือคาเฟ่ที่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้าง ยุ่งยากก็เลยหาอะไรที่มัน simple ง่ายๆจนมาเจอ ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆไล่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง อ่ะโอเคนะครับ เราก็มาเริ่มต้นที่ตัวกล่องกันก่อน นี่ตัวกล่องโอ้โหก็ต้องค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ รุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับนี่600 วัตต์นะครับ ข้างในกล่องนะครับค่อนข้างซีลมา ดีเดี๋ยวผมจะค่อยแกะให้เพื่อนๆดูเนาะ นะครับโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยซีลดี นะครับบอกได้เลยแล้วก็มีแบบ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบ อันนี้ผมก็แกะแล้วเนาะ ก็จะมีพวกคู่มือ คู่มือแล้วก็ไอ้พวกที่ห่อเครื่องมากับ ไอ้ที่มันเป็น ห่อที่อัดอันนี้เข้ามานะครับถือว่าแบบ ค่อนข้างดี คือซีลมันดีทีเดียวนะจริงๆผมก็จะบอกว่าผมก็สั่งอีกรุ่นหนึ่งมาเหมือนกันนะครับแต่ก็ขอไม่พูดถึงยี่ห้อเขาก็แล้วกันนะเพราะว่า มาแล้วเหมือนกับ มาแล้วไม่สมบูรณ์นะครับผมก็เลยต้อง ส่งคืนไปนะครับโอเคอันนี้ กล่องก็ประมาณ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลย ของเครื่องชงกันดีกว่า โอเคเรามาดูส่วนของเครื่องชงกันดีกว่านะครับสิ่งที่เขาให้มาครับอย่างแรกครับนี่ ช้อนเลยเอาไว้ตวงนะครับไว้สำหรับทั้งผง ทั้งเม็ดนะครับอันนี้ตวงได้ นะครับเราก็มีตัวแก้วนะครับเห็นนะครับว่ามันเป็นแก้วแบบ4 ลิตร4 แก้วไม่ใช่4 ลิตรนะ4 แก้ว นะครับแล้วก็อุปกรณ์ ของเขาก็มีฝาครอบนะครับเนี่ยอาจจะต้องเนี่ยกดข้างๆนิดนึง นะครับเนี่ยมันจะมีปุ่มข้างๆอยู่ ประมาณนี้ นะครับก็เป็น1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะครับแล้วก็มีตัวกรองนะ4ชิ้น นะครับ แล้วก็ฝาตัวนี้นะครับ เป็น 5 ชิ้น ซึ่งถอดออกได้ นะครับ เห็นไหมครับถอดออกได้ นะครับ ซึ่งมันล้างได้หมดทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นเครื่องเนาะเครื่องล้างไม่ได้ อยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่าอันนี้มันแบบ ผมขอประกอบ ให้เสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ ซึ่งโอเคนะครับ พอประกอบเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ว่ามันค่อนข้างที่จะ เล็กนะครับ แล้วก็ simple มากผมค่อนข้างที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยขึ้นชอบเหมือนกันนะครับ ว่า ทรงประมาณอย่างเงี้ยฟังก์ชันแบบ ไม่ต้องเยอะเอาแบบ simple ง่ายๆก็พอนะครับ ผมจะให้ ดูนะครับฟังก์ชันการใช้งานของเขามีแค่สำหรับรองรับที่เป็นแบบบดมาแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ อยากซื้อกาแฟที่บดมาแล้วนะครับ กับเป็นเมล็ดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเมล็ดมีเบอร์ 1กับเบอร์ 2ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่จำนวนรอบในการบดนะครับ เบอร์ 2 ก็จะบดละเอียดขึ้นนิดหนึ่งนะเบอร์ 1 ก็เหมือนกับบดหยาบ นะครับ แค่นั้นเอง นะครับ แล้วส่วนข้างๆเองเนี่ย นี่ก็จะเห็นนะครับว่าปริมาณน้ำที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือ 4 แก้วนะครับพยายามอย่าเกินนะครับ ผมมองว่า4แก้วนี้ว่า ถามว่าไอ้4แก้วตรงเนี้ย มันเท่ากับตรงไหนครับ มันก็เท่ากับ แก้วตรงนี้ครับ ที่เป็นขีด 4 ขีด มันก็จะพอดีเส้น เลข4พอดีเลย นะครับ ส่วนตัวเครื่องก็ โดยรวมนะครับ มันก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ที่เขาตีมานะครับ ข้างหลังก็เรียบๆไม่มีอะไรครับ สายปลั๊กก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มี3ขาแต่เขาก็ให้มา2ขา นะครับ อันนี้ก็จะเสียบกับรูทั่วไปที่บ้านเราได้ นะครับ แล้วก็ ทรงอยู่ประมาณ แบบนี้ เรียบแล้วก็ simple ง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ผมลองเสียบไฟให้เพื่อนๆดูแล้วเห็นไหมมันก็จะมีเสียงปิ๊ดๆนิดหนึ่งนะครับแต่ลอง มาขยับนะครับ เนี่ยครับ อันเนี้ยขยับก็คือเริ่มทำงานแล้วเห็นนะครับ ว่าจะเอาแบบปนหรือแบบบด หรือว่าแบบเมล็ด นะครับ ซึ่งอันเนี้ยพอเพื่อนๆกดสตาร์ทปุ๊บทีหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลองให้เพื่อนๆดูนะครับ มันก็จะเริ่มทำงานพอการเริ่มทำงานของมันเสร็จปุ๊บเนี่ย ถามว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ มันก็จะสิ้นสุดตอนที่เสียงมันดังปี๊ดอีกทีหนึ่งนะครับ เสียงที่มันดังปี๊ดนะ ปี๊ดปี๊ดอีกทีหนึ่งนะครับเราไฟมันก็จะนิ่ง โอเคคราวนี้เครื่องมันก็จะเสร็จแล้วถามว่าใช้เวลานานไหมก็ใช้เวลาไม่นาน นะครับสำหรับ ตัวนี้ครับ มันก็ไม่เกิน5 นาที นะครับ เทคนิคก็คือเขาก็จะดูดน้ำข้างๆเนี่ย ขึ้นมานะครับ เราก็ มาที่ฝาบนนี้ขอเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่มาผ่านตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีใส่เป็นเมล็ดที่บดเนาะมันก็จะบดตรงนี้ก่อน แล้วมันก็จะกรองแล้วมันก็จะดันน้ำมาตรงนี้นะครับ เข้ารูนี้ พอเข้ารูนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะไหลลงเข้าเครื่อง ถามว่า ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะกังวลนะว่าเฮ้ยพี่ ถ้าออกมาเนี่ยมันจะรั่วไหมแน่นอนครับเขาก็ออกแบบมากันรั่วครับมีตัวนี้ฮะมันเป็นสปริงอะครับว่า ต้องดันขึ้นนะครับ น้ำมันถึงจะไหลนะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมมองว่ามันดีกว่าตัวที่แล้วของผมตรงที่ว่าเขาเนี่ย จะค่อยๆแบบ อัดน้ำออกมานะครับ จะไม่เป็นแบบไอ้ตัวที่แล้วของผมที่มันแบบ ไอ้เครื่องนี้มันถูกกว่านี้หน่อยครับ มันก็จะแค่แบบฟีดน้ำขึ้นมา แล้วก็ให้น้ำร้อน ไหลผ่านในตรงตะแกรงเนี่ยครับฟืบแล้วก็ลงแก้วเลย แต่เนี่ยมันจะค่อยๆเหมือนแบบ บีบ น้ำลงมาจนน้ำไอ้ข้างๆเนี่ยครับ มันหมด นะครับ จนหมดเลยนะครับ หมดเสร็จปุ๊บ พอเครื่องมันรู้แล้วว่าดูดน้ำจนหมดปุ๊บ น้ำอัดเข้ามาตรงนี้จนเรียบร้อยปุ๊บเครื่องมันก็จะตัด พอเครื่องจะตัดเสร็จปุ๊บถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้บิดตรงนี้ครับ เนาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับความ safety ครับ ผมบิดไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ประกอบให้มันสมบูรณ์ มีระบบตัดไฟดีด้วยนะครับเนี่ย ต้องประกอบสมบูรณ์ก่อนนะครับ ถึงจะบิดได้ เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆยังอยู่ในลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเกิดตรงที่ไอ้แผ่นนี้ครับข้างในมีแผ่น ดำๆเหล็กเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับแผ่นพวกแผ่นวอร์มความร้อนนะครับทำให้กาแฟของคุณเนี่ย บางคนอาจจะชอบกินร้อนๆอันนี้ มันก็จะตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับคนที่แบบ ชอบกินร้อนๆ อย่างเงี้ย มันก็จะอุ่นไว้ได้นะครับ หลังจากที่มันทำงานเสร็จ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของ รสชาติของกาแฟนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ามันก็จะเทียบกับพวกร้านคาเฟ่ปกติที่เขามีเครื่องเพรสใหญ่ๆก็คงไม่ได้นะครับ ลักษณะการชงกาแฟนี้มันก็จะเป็นการชงกาแฟในลักษณะที่แบบดริปกาแฟลงมา นั่นเอง นะครับ ส่วนรสชาติกาแฟเนี่ยผมก็ เรียกเนี่ย คืออันเนี้ยผม มองว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าชอบรสชาติกาแฟแบบไหน อันนี้ผมก็เรียกมันเป็นแบบเป็นเมล็ดนะครับ แบบคั่วเข้มมากอ่ะยี่ห้อนี้ใครจะตามก็ลองไปตามดูได้นะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันอันนี้มันแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ความ ชื่นชอบของรสชาติของกาแฟเนี่ย แต่ละคนไม่เท่ากันบางคนก็ชอบคั่วอ่อนบางคนก็ชอบคั่วกลางไอ้ผมก็ชอบคั่วเข้มแล้วแถมอันนี้มันคั่วเข้มมากด้วยนะครับ อัตราส่วนที่ใช้ผมก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็น1 ต่อ 1อ่ะมันก็จะได้รสชาติที่แบบ อาจจะพอดีแล้วสำหรับเพื่อนๆก็ได้ แต่ผมมองว่าถ้ามันจะเข้มนิดหนึ่งครับ เพื่อนๆควรจะใส่ให้มันเยอะขึ้น เยอะขึ้นกว่านี้อาจจะเป็นแบบ ตอนนี้ผมว่าใส่กาแฟเป็น3ช้อนนะครับ3ช้อนอย่างนี้ฮะ3ช้อนต่อน้ำ2นะครับ ก็เท่ากับว่ากาแฟมันก็จะมากกว่าน้ำหน่อย มันก็ให้ความเข้มข้นที่มากขึ้น นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ เลือกเอาว่าจะชอบแบบไหนนะครับ แล้วนี้ก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับของเครื่องชงกาแฟของ BOUNO ของทางแบรนด์ Verasu นะครับหนีไม่พ้นนะครับ ก็ต้องจบด้วยราคานะผมก็ได้มาประมาณ 2,000 นิดๆนะครับ ก็ซื้อในช่วงแบบ flash sale หรือในช่วงของแบบเป็นเดือนนะครับ แบบว่า4ต่อ 4 2 เดือน 2 11 11 12 12 อะไรพวกนั้นนะครับ ผมว่ามันก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะครับเพราะเพื่อนๆก็ลองไปดูก็ได้ครับ มันก็มีหลาย ๆ รุ่น อีกที่มันรุ่นใหญ่กว่านี้ รุ่นดีกว่านี้ที่เป็นแบบอาจจะเป็นดิจิตอลนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมก็เล่นรุ่นที่มันแบบ simple ที่สุดไม่ค่อยวุ่นวายนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ผมแล้วก็มันช่วยประหยัดเรื่องค่ากาแฟไปได้เยอะพอสมควรนะครับ นอกจากว่าจะมีบางวันที่แบบอยากจะกินกาแฟรสชาติแบบคาเฟ่เป็นแบบ paste อะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมขอบอกว่าในระหว่างอาทิตย์เนี่ยมันก็ช่วยประหยัดไปได้เยอะเนาะการที่คุณแบบไปซื้อกาแฟกินทุกๆวันวันละ50-60 บาทเนี่ยกับการที่คุณมีเครื่องอันนี้ถ้าคุณเฉลี่ยออกมาเนี่ย วันหนึ่งอะแก้วหนึ่งก็ตก10กว่าบาท อาจจะต่ำกว่านั้นด้วย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยคุณซื้อมาราคาแบบไหนยี่ห้อไหนด้วยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ แต่ส่วนเครื่องคุณก็รู้อยู่แล้วก็ประมาณ 2,000 นะครับทางนี้ทั้งนั้นแล้วก็บวกกับน้ำอีกน้ำก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้น้ำแบบไหนอีกนะครับ ก็ลองคำนวณมาผมว่ายังไงมันก็ถูกกว่าคาเฟ่นะครับ แต่ก็อย่าคาดหวังเรื่องของรสชาติว่าเฮ้ยพี่มันต้องออกไปเหมือนในนั้นเลยมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคุณจะได้รสชาติอย่างนั้นนะครับหนีไม่พ้นว่าคุณก็ต้องไปกินที่คาเฟ่ครับ หรือว่าคุณจะลงทุนซื้อเครื่องใหญ่ๆอย่างนั้นเลยมันก็แบบหลายตังค์อยู่นะครับและนี่ก็เป็นบทสรุปทั้งหมดนะครับ ของเครื่องชงกาแฟที่ผมรู้สึกว่า happy แล้วมันค่อนข้างที่จะ simple แล้วก็ดูแบบแหมมันก็ดูมินิมอลดีมากๆนะมันเหมือนกับเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งห้องชิ้นหนึ่งเลยนะครับคุณดูวางตรงไหนก็สวยนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับ เป็นคนชอบกินกาแฟผมมีเครื่องชงกาแฟไว้บ้างหรือยังผมว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ